สวัสดีครับ ผมธนิศักดิ์ธนาศักดิ์คุณสิริครับ ชื่อเล่นชื่อชายนะครับ ก็อยู่ที่ฉลุงอยู่จังหวัดสตูลนะครับ ก็ใน อดีตก็เป็น เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์นะครับ ก็ จากมัคคุเทศก์ก็หลังจาก วิกฤตวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดมาก็ ในวงการธุรกิจท่องเที่ยวก็ ไม่มีงานนะครับ ก็หลายๆ หลายๆองค์กรหลายๆภาคส่วนก็ ก็ต้อง <laughs> ต้องดิ้นรนกันนะครับ ไม่ว่าโรงแรมรีสอร์ทหรือพนักงานต่างๆแม้กระทั่งมัคคุเทศก์ ก็ต้อง ต้องกระจัดกระจายกันหางานเอาตัวรอด
แล้ว ตอนนี้มามาเริ่มเริ่มเพาะ ต้นกระท่อมได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่ได้มีความสนใจในเรื่องตัวกระท่อมเลยนะครับ เพราะว่า มองมองมองก่อนที่เขาจะปลดปลดล็อกเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นมองเราเป็นมองเป็นยาเสพติดนะ พอพอปลดล็อกเนี่ย ก็ตอนแรกก็ ก็ยังไม่ได้ได้ไม่กี่วันนะก็ก็ ก็น้าเขา เขาก็ชวน บอกใช่ เอานี้ไหมเอากระท่อม ไปขายเราบอกโอ้ ผมยังไม่มีความรู้ยังไม่มีอะไรแล้วแล้ว ตอนแรกก็ยังไม่ได้รู้เรื่องกฎกฎหมายอะไรเลยนะครับ เพราะว่า มันก็นึกว่ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
ก็จะบอกว่าอ๋อถ้าปลดล็อกแล้ว มันก็เสรีไปเยอะแล้ว มันก็ทำได้หลายอย่าง
อ่า ตอนนี้ต้นที่เอามานี่คือเอาเอามาจากไหนเอามาเป็นเป็นต้นกล้าเป็นเม็ดหรือเป็นยังไงครับ
คือในทีมงานเรานี่จะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะจะหาเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ย เราจะใช้พันธุ์ ก้านแดงหางกั้ง ซึ่งก้านแดงหางกั้งนี่เป็นพันธุ์ที่อาจจะหายากสักนิดนึง
ครับ
แล้วก็มีตัวยาสูงที่สุดสูงที่สุดในบรรดาตัวกระท่อม
เป็นพันธุ์เดียวหมดเลย ที่ที่ทำ
ของผมที่เห็นเนี่ย คือของผมนี่จะทำส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นก้านแดงหางกั้งหมด
ครับ
ส่วนในทีมผมที่ที่มีลูกค้าต้องการก้านแดงอะไรอย่างเนี้ย ผมก็จะแยกอีกทีมหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ไว้ในที่เดียวกัน เพราะว่าน้าบอกว่าถ้าพยายามขายแล้วก็
ครับ
ต้องสร้างความศรัทธาให้กับลูกค้าว่าเราจะมีเฉพาะก้านแดงหางกั้ง
อ๋อ
ส่วนถ้าก้านแดงเนี่ยก็ไปกับน้องให้น้องทำ
มันมีกี่พันธุ์นะครับมีอะไรบ้าง
ถ้าใหญ่ๆหลักๆนะครับที่ที่ดูเนี่ยที่แกแกแกให้ข้อมูลมาเนี่ย บางคนอาจจะแยกย่อยไปอีกนิดนึงแต่ถ้ามีนะครับสี่สี่หลักก็คือก้านเขียว ก้านเขียวหางกั้ง ก้านแดงก้านแดงหางกั้ง ทีนี้ในสี่ตัวเนี้ย ก็ในเรื่องของ เขาเรียก ประสิทธิภาพของการทำยา การเอามาทำยานะครับก็คือก้านเขียวเนี่ยอาจจะมีตัวฤทธิ์ยา อยู่ประมาณ
อ่า
สี่เปอร์เซ็นต์ ก้านเขียวหางกั้งก็ขึ้นมามากหน่อย
ฤทธิ์ยาที่ว่านี่คือฤทธิ์ยาเอาไปทำยาอะไร
จริงๆแล้วมันมีหลายตัวที่ใช้ทำอย่างเช่นในตัวฤทธิ์ไอ เมทาโดนอย่างนี้นะครับอยู่อยู่ในใบเนี่ย ก็เอาไปทำยาเกี่ยวกับการบำบัด ยาเสพติด
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งที่เป็นหลักๆเลยก็คือ ไอ ไมตราไจนีนเนี่ยไอตัวนี้ใช้ใช้แทนมอร์ฟีน
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นยาระงับปวดอย่างรุนแรงแต่ว่ามีผลข้างเคียงน้อยกว่ามอร์ฟีน
ครับ ครับ อืม
การที่จะติดมอร์ฟีนเนี่ยมันติดแล้วเลิกยากและมันติดง่าย แต่พอใช้ตัวนี้แทนเนี่ย
ครับ
ประสิทธิผลอาจจะได้ดีกว่า แล้วก็การติดน้อยกว่า การเลิกน้อยกว่า
อืม
นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายหลายตัวยาที่ก็เหมือนในอดีตที่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเขาเคี้ยวเล่นกันเนี่ย
แล้ว ครับ
มันความดันเบาหวานอะไรเนี่ยครับ
มันก็ช่วยได้
แม้กระทั่งสมรรถใช่แม้กระทั่งเรื่องสมรรถภาพทางเพศอะไรก็ก็ช่วยกันเขาก็กินกันมาตลอด
อา อืม ตอนนี้ ตอนนี้เพาะแล้วก็ขายปลีกด้วยใช่ไหม ขายต้นอีก
อ่าตอนนี้ตอนนี้ของผมเนี่ยรับรับหน้าที่ขายปลีกอยู่ แต่ถ้าจะเอาจะเอาเป็นร้อยเป็นพันหรือหรือติดหมื่นหรือติดทำแปลงเลยเนี่ย
อืม ครับ
ก็น้าชายก็จะลงมา cover ให้
ก็ อ่า จัดหาให้ได้ถ้าเอาเยอะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ ห้า ต้น สิบ ต้นก็ขายปลีกอยู่
ขายปลีกอยู่
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ต้นเท่าไรขายปลีกอยู่
ตอนนี้ถ้าเฉพาะตัวนี้นะครับ ก็สูงประมาณสิบเซน สิบเซนหรือหรือในถาดอย่างเนี้ยในกลุ่มเนี้ย
ครับ
ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อต้น แต่ถ้าเอาเยอะๆเอาเยอะๆหมายถึงอาจจะอาจจะถึงร้อยในในปริมาตรที่ผม
อืม ครับ
จัดหาให้ได้ ผมก็จะมีส่วนลดลงไปอีก
ครับผม
ครับ
อันนี้ที่เราเห็นนี่คือ อันนี้เพาะเมล็ดหรือว่าไงครับ
อันนี้เพาะเมล็ดทั้งหมด
อืม
นะครับ เพราะว่ามันจะมีหลายวิธีอย่างเช่น ถ้าจะเอาเร็ว เอาเร็วเอา เอาเร็วเอาเก็บเก็บ เก็บผลผลิตได้เลยกว่าก็ก็จะมีการชำกับการตอน
อืม ครับ
นะครับ แต่การเพาะเมล็ดเนี่ย มันจะเริ่มเก็บผลผลิตได้ก็ประมาณปีครึ่งถึงสองปี แต่ถ้าชำกับตอนนี่มันเร็ว
ต้นต้นเขาจะโตขนาดไหนปีครึ่ง
ปีครึ่งนี่
สูงเยอะไหม
ก็ ประมาณเมตรเมตรครึ่งแล้วครับ เมตรครึ่งแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้ว
อา ครับผม อืม
มันอยู่ที่การ การขุดหลุมการรอง การรองหลุมการใส่ปุ๋ยและก็การบำรุง
ครับ
นะครับพอพอเสร็จแล้วมันมีการตัดยอดมีการแต่งแต่งต้น
อา
อ่าครับมันมีเทคนิคอีกเยอะที่ที่จะจะจะลงไปดูแล
ครับ เขามีศัตรูพืชบ้างไหมครับ แมลงอะไรมีไหม?
จริงๆมันก็ มันก็มีแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันเยอะไหมบางบางอันก็มีรอย รอยแมลงแทะกินหน่อยหนึ่งแต่มันก็ไม่เยอะว่า
อืม ครับไม่
ทีเดียวหมดต้นอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
ไม่ได้เสียหายเยอะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ด้วยตัวมันขมขมแมงมันอาจจะไม่ชอบแต่มีบางตัวอาจจะชอบ
ครับ อา แนะนำ สมมุติเอาซื้อต้นไปแล้วไปปลูก เป็นใส่ดินใส่ปุ๋ยยังไงครับ?
ก็ ถ้าเอาจากผมไปตอนนี้นะครับก็ เอาไปพักไว้ก่อนสมมติว่าเดินทางไกลตอนนี้เหมือนเชียงใหม่เชียงใหม่โคราชอะไรที่รับจากผมไปเนี่ยพอถึงแล้วผมก็ให้พักสักสองสามวันแล้วก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยนถุง นะครับเปลี่ยนถุงเปลี่ยนก็ใช้ดิน เหมือนดินกระสอบดิน ดินขุยไผ่อะไรเนี่ย
อาดินที่ซื้อมา
ลงไปนะครับแล้วก็ ให้มันใหญ่หน่อยเป็นแปดนิ้วหรือเป็นสิบนิ้วเนี่ยแล้วก็
ครับ
พักไว้อีกสักประมาณสักสี่เดือนเพื่อเพื่อให้มันแตกรากขึ้นมาในดินใหม่
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เอาไปเอาลงแปลงได้
อา
แต่ต้องอยู่ในในร่มลำไร
ตอนที่ลงดินแล้ว
ก็ต้องอยู่ในร่มลำไรอีกสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะแตกกิ่ง
ต้องรีบบำแร อ๋อ
พอเริ่มแตกกิ่งแล้วลำต้นมันสีสีน้ำตาลเหมือนลำต้นใหญ่แล้ว
อา
นะครับก็
ถึงจะไปลงปลูกกลางแจ้งได้
อ๋อ หมายถึงหมายถึงอันนี้จากผมไปก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนที่เปลี่ยนถุง
ครับ ก็อยู่ในร่มก่อน
ก็อยู่ในร่มพอครบสามเดือนสี่เดือนแล้วรากรากมันเดินเต็มถุงใหญ่แล้ว
อา ปลูกกลางแจ้งได้ใช่ไหม?
ก็ลงกลางลงลงแปลงแต่ว่าต้องอยู่ในในร่มจนกว่ามันจะแตกกิ่งอีกอีกทีหนึ่ง
อา อ๋อก็ต้องมีร่มให้นิดหนึ่ง
อ่ากลางกลางร่มหรือทางมะพร้าวมากางให้มันหน่อย
อ๋อ ครับ
ซึ่งข้อดีของการเพาะเมล็ดเนี่ยกับกับกับการชำการตอนกิ่งเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่อยู่บ้างนะครับใครต้องการเร็วผลผลิตเนี่ยก็เอาชำกับตอนไป
เพราะว่าได้ต้นใหญ่
เพราะว่าได้เก็บเร็วประมาณหกเดือนแปดเดือนเขาก็ได้แล้วนะครับ
อา ครับ แต่ ท่อเมล็ดนี่จะเล็กหน่อย มาจากต้นเล็กๆอา
เพราะเมล็ดเนี่ยอาจจะปีปีครึ่งถึงสองปี
ต้องเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็ก ๆนานหน่อย
ใช่ครับทีนี้แต่ว่าข้อเสียของการตอนกับการชำเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีรากแก้ว
อา เพราะเขาเป็นไม้ใหญ่
นั้น ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ?
นั้นถ้าเกิดปล่อยให้มันสูงอย่างเดียวไม่มีไม่มีการควบคุมอะไรของมันเนี่ยในระบบที่เราจะจะทำแบบเก็บเป็นอุตสาหกรรมเก็บใบขายเนี่ยน้ำขังก็อาจจะตายได้
อา
ลมพัดแรงก็ล้มได้
มันจะล้มได้อ๋อ
ใช่แล้วก็ความคงทนมันมันเซนซิทีฟหน่อยนะครับน้ำน้อยน้ำขาดอะไรเนี่ยบางทีไอ้พวกตอนพวกชำเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ไอ้พวกรากแก้วแบบเพาะเมล็ดเนี่ยมันสู้มันทน
ครับ อืม ถ้าเอา อย่างเอาต้น ต้นเพาะเมล็ดไปนะครับ แล้วที่เขาไปปลูกเยอะ ๆ เนี่ยครับ เขาไว้ให้ต้นมันใหญ่แค่ไหน เวลาที่เขาเก็บใบอะครับ?
น่าจะไม่เกินเมตรคือเมตรอ่าไม่เกินเมตรแปดเมตรครึ่งเมตรแปด
ก็คือตัด ตัดกิ่ง
ตัดยอด
ตัดกิ่ง ตัดยอด เลี้ยงไปเรื่อย ๆ ให้เขาอยู่
ก็มันแตกพุ่ม
ให้เขาเป็นแตกพุ่มแทน ไม่ ไม่สูงขึ้นบน
แต่ถ้าปล่อยให้มันสูงเลยก็ได้แต่ต้องมีความพยายามในการเก็บ
แต่มันจะเก็บยากแค่นั้นเอง
ใช่ <laughs> คือต้องใช้บันไดต้องปีนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อา ก็ก็
แต่เหมือนในอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ปลูกแล้วก็เขาก็ตัดยอด
อืม
ตัดยอดตัดยอดแล้วก็มันจะแตกพุ่มพอแตกพุ่มเนี่ยเขาก็เก็บ
ครับ
ครับมันก็มีวิธีการ
เพื่อให้มันเก็บง่ายแค่นั้นเอง
ตัดยอดว่าต้องทำยังไงใช่ครับ
จริง ๆมันก็เหมือนกัน จะสูงจะเตี้ยก็เหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหม?
อ่าถ้ามองดูอีกแบบหนึ่งถ้าเราเลี้ยงแบบแบบจะส่งอุตสาหกรรมยาเนี่ยเราก็พยายามหลีกเลี่ยงปุ๋ยเคมีสักหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผล
อา
มากมายในการตก เขาเรียกว่าอะไร
ตกค้างใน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 ใบ
อ่าตกค้างในใบใช่ครับ
อา
แต่ก็ ก็เหมือนของผมตอนนี้ผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยสูตรเอ่อหน้าหน้าสูงหลังต่ำเนี่ยแต่ว่าสมมติเขาบอกว่าให้ใช้
อา อา
ยี่สิบลิตรต่อ ต่อห้าสิบกรัมนะครับหรือต่อร้อยกรัมเนี่ยผมก็แบ่งครึ่งซะเพราะผมใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ที่ที่ขึ้นมา
อา ครับ
เนี่ยขึ้นเร็วมาก
ของคนที่ซื้อปลีกอะครับ
ซื้อปลีกก็
มีเยอะไหมมีคนมาซื้อ
ก็มีมีใช้ได้อยู่นะครับผมก็ส่งไปส่งไปทั่วประเทศเหมือนกันตอนนี้ ตอนนี้เหนือเหนือสุดก็เชียงใหม่
อ๋อตอนนี้ส่งทั่วประเทศแล้ว
แล้วก็ อีสานก็มีบุรีรัมย์โคราช แล้วทางภาคกลาง
คนสตูลซื้อไหม คนสตูล
คนสตูลมีมาซื้อไม่กี่คนเพราะว่า
อ๋อ
พอดูราคาแล้วผมผมก็ยังกลัวราคาที่
ก็แพงอยู่
ที่มันมันมันแพงอยู่สามร้อยห้าสิบกว่าแต่ถ้า
อา
ถ้าเอาเยอะๆก็เอาเยอะกว่านั่นก็เอามาคุยกันได้
ที่ ที่ส่งไปจังหวัดอื่นนี่ คือเขาเอาไปปลูกเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ?
อีกส่วนหนึ่งเอาไปขาย
อ๋อ ไปขายต่ออีกที
เอาขายต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือน มันเป็นพืชกระแส ก็ตอนนี้อยู่
ครับ
เขาไม่มีทางภาคเหนืออย่างเนี้ย
อา
เขาเขามีบ้านเป็นเป็นทาวน์เฮาส์ไม่มีบริเวณเขาบอกใส่กระถางได้ไหมเราก็บอกก็ได้ นะครับท่านก็บอกเขาขอลองดูสักสองต้นสักสี่ต้น
อืม อา
อ่าแต่บางคนก็บอกมีสวน
สองสาม ต้นก็ส่ง
ส่งหมดครับหนึ่งต้นสองต้นสามต้น
อา ครับ
ส่งพอบางคนมีสวนเนี่ยเขาก็ทดลองสักสิบต้นก่อน
อา
แล้วก็บอกก็ว่าถ้าสิบต้นก็สามคูณสาม ถ้าแบบกว้างๆเอาปลูกง่ายๆใช่ครับหรือว่าถ้าอย่าเอาแบบชิดๆกับสองครึ่งคูณสองครึ่ง
ระยะห่างปลูก สามคูณสาม เมตร อา ก็ได้
ก็ได้เพราะเวลามันแตกพุ่มอะฮะเราได้จัดทรงได้อะไรมันง่าย
อ๋อ ครับ
ที่เป็นร้อยต้น ผมก็เพาะขายเป็นถาดนะไอ้แยกถุงอย่างนี้ก็มีเป็นถาดก็ราคาอีกราคาหนึ่ง
เป็นถาดเป็นถาดต้นจะเล็กกว่านี้ไหม?
ต้นจะเล็กกว่านี้แต่มันคละกัน
อ๋อ
บาง บางต้นก็ก็เกิดหลุดมาแค่นั้นก็หลายต้นเป็นถาดนะครับ
อา ครับ
ก็คือประมาณอ่าไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า อ่าประมาณสี่เซน
ครับ
จนถึงไม่เกินไม่เกินสิบเซนนะครับในถาดเนี่ยมันจะคละกัน
ครับ สี่พันที่พูดมาตอนแรกก็คือ กินใบได้หมดทุกทุกพันธุ์
กินไปได้หมด ครับมันอยู่ที่ว่า
ที่ ที่เขากินแล้ว กินแล้วทำงานกินอะไรเงี้ย มัน คนเมื่อก่อนเนี่ยกินได้หมด
กินได้หมดครับก็มันมีแล้วแต่ใครจะชอบใครจะชอบมัน มันอะไรนะความมันของใบรสชาติไม่เหมือนกัน
อา รสชาติไม่เหมือนกัน อ๋อ
บางคนก็บอกว่าไอ้ก้านแดงมันมันยันกว่า
ครับ
มันเมากว่าอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อเมากว่าอ๋อ
ซึ่ง ผมก็ไม่เคย ไม่เคยได้สัมผัสมันเท่าไหร่นอกจากเคยลองเคี้ยวเคี้ยวแล้วมัน
ครับ
มันฝาดมันมันส่วนส่วนผมก็ไม่เอานะตอนตอนลองเล็กเล่นดู
ฝาด อา ครับ
แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยพอรู้ว่าเป็นยาเนี่ย มีบางคนก็ไปทำสกัดขึ้นมาอะไรเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในเมืองนอกนะ
เลี้ยงไปจนอายุประมาณ สอง ปี ก็คือเริ่มเก็บเก็บใบได้
ครับ ครับเร็วกว่ายาง
แล้วเก็บไปเรื่อย ๆ
ถ้าเก็บไปเรื่อยๆครับถ้าต้นมันถ้าเพาะเมล็ด ต้นมันอายุยืนมาก
อ่า
ห้าหกสิบปีแต่ถ้าเป็นกิ่งตอนหรือเสียบยอดเนี่ย
อ่า
เสียบยอดอาจจะยืนเพราะว่าแต่ว่าเสียบยอดนี้ผมก็ยังยังอ่านข้อสรุปไม่ได้นะครับเสียบยอดนี้ก็ใช้กระทุ่มหรืออ่าเขาเรียกกระท่อมขี้หมู
อ่า
อ๋อเป็นต้นต้นต้นแม่ต้นตอแล้วก็เอาก้านแดง
ต้นตอต้นแม่อ่า ครับ
มาเสียบ แล้วเขาบอกว่า อ่าบางบางกลุ่มก็บอกว่าพออยู่สักพักจะเพี้ยน
อ่า
รสชาติจะเปลี่ยนไม่เหมือนก้านแดงที่กินอยู่
อ่า ครับ
อ่าพออีกกลุ่มนึงก็บอกว่า ก็ไม่เห็นเพี้ยนกินได้เหมือนกันหมดอย่าไปคิดอะไรมากอ่าก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า ที่ที่เขากินกันเขากินยอดอ่อนหรือว่าใบใบแก่
ไม่แก่
ใบแก่ที่เคี้ยวเคี้ยวก็ใบแก่ได้เลย
ยอดอ่อนครับ ครับ
อ่าไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นยอดอ่อนกันนะ
ยอดอ่อนเขา ยอดอ่อนก็ก็มีกินนะก็แต่ว่า มันมันก็อีกอีกรสชาติหนึ่งผมก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวจะอาจจะไปลองกินแล้ว
อืม แต่ถ้าแต่ถ้าบ้านๆก็คือจะกินใบแก่เลย
แก่ๆใช่ฮะเหมือนบางคนตอนผมเด็กๆผมก็เห็นนะเขาเหน็บเหมือนเหน็บใบพลูอ่ะ
อ๋อ ครับอ่า
ใช่ไหมก่อนที่จะมี เรื่องพรบยาเสพติดขึ้นมาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เห็นคนเฒ่าคนแก่น้าๆเขาก็ ฉีกรูดก้านแล้วก็เคี้ยวกัน
อืม
ก็เขาก็ไปทำงานก่อสร้างเขาไปทำงานเข้าสวนกัน
ครับถ้าใครอยากจะซื้อติดต่อทางไหนบ้าง
อ๋อทาง Facebook ก็ ธนิศักดิ์ธนาศักดิ์กุลศิรินะครับอันนี้ทาง Facebook เป็นชื่อภาษาไทยพิมพ์ตรงๆมาเลยแล้วก็ถ้าทางเพจก็ ฟาร์มกระท่อม ก้านแดงหางกั้งนะครับ ฟาร์มกระท่อมแล้วก็เว้นนิดนึงก้านแดงแล้วก็เว้นหางกั้งนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับก็สามารถโทรติดต่อได้ตลอดนะครับก็ศูนย์
ครับผม
แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด เก้า แปด เก้าครับก็พี่ชาย น้องชายนะครับชื่อชื่อเล่นชื่อชาย
ครับผม
นะครับก็อยู่ที่ฉลุงนะครับร้านอุปกรณ์ตกปลาของอเล็กฟิชชิ่งหรือตั้งใจวรการนะครับก็ก็อยู่ในรั้วเดียวกันอยู่ในสถานที่เดียวกัน
ครับอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ครับอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ
ครับผม โอเค